Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีครูปลายทางนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะค่ะพบกับคุณครูเสาวณีโชคสุชาตินะคะเป็นครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะในปีนี้นะคะนักเรียนคงเห็นหน้าคุณครู สอน แทนคุณครูจินตนาวชเงินนะคะซึ่งท่านนั้นครบวาระการทำงานของเรียนวังแล้วนะคะท่านไม่ได้สอนแล้วนะคะคุณครูจึงมาสอนแทนคุณครูจินตนาวชเงินนะคะค่ะเด็กๆก็เพิ่งผ่านชั้นอนุบาล3ปีนี้หนูมาอยู่ชั้นป.อะไรครับป.อะไรคะลูกป.1 ห้องนี้คือป.1 ทับป.1 ทับ3ไหนใครเป็นคนเก่งบ้างยกมือสิลูก โอ้โหเก่งทุกคนเลยนะคะเก่งมากไหมลูก เก่งมากไหมครับ มากไหมคะ เก่งมากมากเลยนะคะทุกคนเก่งมากค่ะคุณครูก็ยังไม่รู้จักชื่อของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามทุกคนเลยนะคะว่าหนูชื่ออะไร นะคะให้บอกชื่อแล้วก็บอกนามสกุล ไหนใครเขียนชื่อไปแล้ว วันนี้ครูก็มีแบบทดสอบ นะคะแต่ยังไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวให้เขียนชื่อนามสกุลลงไปนะคะวันนี้ขอรู้จักก่อนว่าแต่ละคนนั้นมีชื่อมีนามสกุลอย่างไรบ้างหนูต้องตั้งใจเรียนนะลูกหนูได้ออกทีวีด้วยเดี๋ยวตัวหนูเนี่ยจะต้องอยู่ในจอทีวีให้เพื่อนๆที่อยู่ปลายทางให้คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งดูทีวีอยู่เห็นด้วยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่แอบมองอยู่แล้วว่าเอ๊ะลูกๆน่ารักหรือเปล่าห่วง เรียนหรือห่วงเล่น ถ้าหนูห่วงเรียนคุณพ่อคุณแม่ดีใจมากเลยภูมิใจ แต่ถ้าหนูห่วงเล่นคุณพ่อคุณแม่ต้องเสียใจ ถ้าเสียใจต้องไหมลูก ร้องไห้ที่เด็กๆเอาแต่เล่นนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจไหมลูก ไม่อยาก อยากให้ภูมิใจในตัวเด็กๆไหมคะ อยากให้ภูมิใจเพราะฉะนั้นหนูต้องตั้งใจเรียนนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละคนนั้นชื่ออะไรให้บอกชื่อนามสกุลที่ชัดเจนลงไปด้วยว่าหนูชื่ออะไรนะคะ มาดูคนแรก ชื่อ
เด็กหญิงปานะ
มองกล้องลูกหนูมองกล้องนะคะกล้องที่มีแสงสีแดงๆจะจับภาพหนูอยู่นะคะ
เด็กหญิง เด็กหญิงปานพีภูมิลา
ปานรพีภูมิมารานะคะคนต่อไป ส่งไมค์ต่อให้เพื่อนลูก ไม่ต้องปิดไมค์นะคะลูกหนูไม่ต้องเลื่อนเลยนะคะหนูพูดต่อได้เลยนะลูกมองกล้องนี่ลูกมองกล้องนี้นะคะหนูมองกล้องลูก
เด็กหญิงนฤพร
นามสกุลละลูก
นุชคงค่ะ
เด็กหญิงณฤพรนุชคงใช่ไหมลูกคุณแม่ดูอยู่ที่บ้านคนต่อไปลูก ส่งต่อเลยค่ะมองกล้องนี้ลูกมองกล้องด้วย
หนูชื่อกิตพรปานทิพย์
คุณครูไม่ได้ยินเลยลูกดังๆ
นามสกุล โดนัท หนูชื่อกิตพรปานทิพย์ นามสกุลชื่อโดนัท
นามสกุลชื่อโดนัท <laughs> โดนัทคือชื่อเล่นหรือเปล่าลูกเอาใหม่ลูกชื่อเด็กหญิงกิตตพรปานทิพย์ชื่อเล่นว่าโดนัทใช่ไหมคะคนต่อไปค่ะมองกล้องนี่ค่ะมองนี่ลูกมองนี่
ชื่อดารุณีค่ะ
เด็กหญิงดารุณีนามสกุล
ดารุณีสุขสม
สุขสมส่งไมโครโฟนให้เพื่อนอย่าให้หล่นนะลูกจับดีๆแน่นๆนะคะ
ชื่อวรฤทัย พายขำค่ะ
เอ๊ะเด็กหญิงหรือเด็กชายคะ
เด็กหญิงค่ะ
ต้องบอกชัดๆลูกเอาใหม่ลูก เพื่อนขยับขึ้นมานิดนึงลูกหนู
เด็กหญิงวรฤทัย
ถ้าหนูพูดแล้วหนูขยับขึ้นมาหน่อยนึงอย่าบังหน้าเพื่อน
เด็กหญิงวรฤทัยพายขำค่ะ
วรฤทัยพลายขำค่ะคนต่อไปค่ะ
พายขำ
เสียงดังฟังชัดทุกคนเลย
ฉัตรพรข่วงพรค่ะ
เด็กหญิงอะไรนะคะ
ฉัตรพรข่วงพรค่ะ
ฉัตรพรอ่วมทอง เก่งมากลูก
ชื่อเด็กหญิงอินทิราทองวิเศษค่ะ
ขยับก้มนิดนึงแล้ว อะไรนะลูก
อินทิราทองวิเศษค่ะ
จัน
อินทิรา
ทิลา
อิน
ทองวิเศษนะลูกเก่งมากค่ะ คนต่อไปค่ะ
ภูลผลหอมจันทร์
เด็กหญิง
ชื่อเล่นว่าปิงปิง
เอาใหม่อีกครั้งนะลูกชัดๆเลยค่ะเด็กหญิง
ภูลผลหอมจันทร์
เด็กหญิงภูลผลหอมจันทร์ชื่อเล่นว่า
ปิงปิง
ปิ๊งปิ๊งด้วยโอ้โหมีปิ๊งปิ๊งด้วยนะคะ
หลินีไทยกัน
ปิ๊งปิ๊งขยับมานิดนึงลูกเดี๋ยวให้เพื่อนตอบบ้างหนูหลบนิดนึง เพื่อนข้างหลังยืนก็ได้ลูกมองกล้องนู้นลูกมองกล้องนู้น มองกล้องนะคะ
ชื่อเด็กหญิงพัทลินีไทยกันค่ะ
อะไรนะคะ
พัทลินีไทยกัน
พัทรดีไทยกำอ๋อค่ะ ส่งไมค์ให้เพื่อนลูก ค่ะ มองกล้องมองกล้องนี้มองกล้องนี้กล้องที่มีสีแดงๆหนูจ้องเลยลูกถ้ากล้องไหนสีแดงหนูมองกล้องนั้นเลยนะคะ
หนูชื่อกนกวรสุวรรณหงษ์
อะไรเอ่ย อีกครั้งค่ะคนเก่งอีกครั้งหนึ่งลูก
หนูชื่อกนกวรรณสุวรรณหงษ์
กนกอ่อน
กนกวรรณ
กนกวันนามสกุลอะไรนะคะ
กนกวรรณ
กนกวันนามสกุลมีไหมลูก
ชื่อใบเฟิร์น
ชื่อใบเฟิร์น อ่ะไม่เป็นไรลูกอ่ะคนต่อไป
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยาเข็มนาคค่ะ
เด็กหญิง
เด็กหญิงกนกการค่ะ
กนกการอ่ะคนต่อไป
พริก
อ่ะพอบอกนามสกุลแล้วยาวเกินด้วย
น้ำฝน กันทิมา ภู่ทอง
อ่ะคนนี้เก่งบอกนามสกุลด้วยอย่าเพิ่งส่งไมค์ลูกอีกครั้งหนึ่งชัดๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิดาชูสวัสดิ์
พนิดาชูสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมินตา ผู้ระยะค่ะ
มีตาเหรอลูกโอ้ชื่อแปลกผู้ระยะ
หนูชื่อเด็กหญิงสรินาภา
เด็กหญิงอะไรนะคะ
เด็กหญิงสรินาภา
สิรินภานามสกุลละลูก นามสกุลอะไรคะ ไม่รู้ <laughs> เอาไม่เป็นไรให้
หนูชื่อเด็กหญิงชนนิชาห่วงพร
โอ้โหชนิชาหอมหอม
หนูชื่อเด็กหญิงยาลินดานามสกุลบัวงาม
พอเหรอลูกอะไรนะคะลูกคุณครูยังไม่ทันฟังเลยลูก
ยาลินดา นามสกุลบัวงาม
จริยา
ยาลินดา
จริยา บัวงาม มาดูเลยนะคะมาดูหนุ่มน้อยคนต่อไป เมื่อสักครู่นี้ผ่านมาแล้วเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีนี่เป็นสุภาพบุรุษรูปหล่อด้วยฟันหล่อหรือเปล่านั่งยังไงครับผมเอาขาลงลูก <laughs> อ่ะไม่ขำเพื่อนลูก ไม่เอาลูกไม่ขำนะคะทุกคนฟันหลอหมดเลยเพราะอะไรคะฟันน้ำนมเริ่มหลุดแล้วเดี๋ยวฟันแท้ขึ้นมาจับไมค์ดีๆลูกจับไมโครโฟนดีๆพูดเลยครับเอาไมโครโฟนไว้ที่ปากลูก เร็ว เร็ว ไม่ต้องอายลูกฟันหลอไม่เป็นไรเรื่องธรรมชาติ ชื่ออะไรครับเดี๋ยวสุดท้ายให้เพื่อนพูดก่อนกันแล้วกัน เขินเขินละลูก ส่งไมค์หนูต้องรับไมค์ห้ามไมค์หล่นนะลูกคนต่อไปจับไมโครโฟน อ้าว
หนูชื่อยานิสาค่ะ
ชื่อเด็กหญิง อะไรนะคะ
นามสกุล
เอาชื่อก่อนลูกเอาชื่อก่อน <laughs> ชื่ออะไรคะ เด็กหญิงอะไรเอ่ย
ไม่รู้
เด็กหญิงไม่รู้มีเหรอลูก เด็กหญิงไม่รู้นามสกุลไม่ทราบ
อ้าวแล้วเราอ่ะ
มีไหมคะ ไม่มีชื่อเด็กหญิงอะไรลูก เดี๋ยวนึกก่อนให้เพื่อนตอบก่อนเด็กชาย
หนูชื่อนาย
อะไรครับเอาชื่อนามสกุล
เด็กชายไพชยนต์แซ่โซ
พัสยน พัสยนแช่
ไพชยนต์
แซ่
โซ
แซ่โซ คนต่อไปค่ะ ช้าช้าชัดๆลูก
จิกดา
ชื่ออะไรครับ
จิกดา
ฮะ ชื่ออะไรนะชื่อนามสกุล
ไม่รู้
ใครไม่รู้ไม่เก่งสิลูก ทุกคนต้องมีชื่อมีนามสกุล นะคะ ส่งมาให้เพื่อนต่อทำไมผู้หญิงเก่งจังเลยผู้หญิงบอกได้หมดเลยว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร
หนูชื่อเด็ กชาย นินุชาเกิดสว่างครับ
เด็กชายวิชา
เด็กชายนินุชา
<laughs>
เด็กชายธนกร วงยากา
อะไรมนดารานะ อะไรนะครับ
เด็กชายธนกร
ธนทรนามสกุลอีกครั้งหนึ่ง
วงยากา
มนดารา คนต่อไป ไมโครโฟนไว้ใกล้ๆปากครับผม ชื่อ
เด็กชายกา
ครับกาฟิลเหรอครับ เพื่อนที่บอกแล้วไม่เล่นกล้องลูกพี่จับภาพยากมากหนูเล่นกล้องไม่ได้ลูกให้เพื่อนมีโอกาสแจ้งเกิดบ้างทีละคนลูกอ้าวชื่ออะไรครับ
เด็กชายกาฟิล
เด็กชายกาฟิลนามสกุล กาฟิลนามสกุลอะไรครับผม
กอแก้ว
กอแก้วกาฟิลส่งมาให้เพื่อนครับข้างหลังลูกกาฟิลหลบเพื่อนลูกให้เพื่อนเห็นหน้าบ้างให้เห็นอ้าวกล้องจับเพื่อนได้ ชื่ออะไรครับผมคนสุดท้ายบอกชื่อนามสกุลใครบอกได้เป็นคนเก่งมากๆเลย ชื่ออะไรครับ
อังฟู
ครับผม ตื่นเต้นเลยลูกวันนี้จับไมโครโฟนวันนี้ออกอากาศเป็นวันแรกตื่นเต้นเอาส่งไมค์ให้เพื่อนคนต่อไปลูก จับไมค์แน่นๆห้ามไมค์หล่นนะครับ
หนูชื่ออาร์ต
จ๋าชื่ออะไรคะ
เด็กชายอาร์ต
อะไรนะลูก
อาร์ต
ชื่ออาร์ตแล้วชื่อจริงล่ะครับ
กิติพิษ เด็กกิติพิษ
อะไรวิทย์นะคะ
กิติพิษนาคดี
กิติพิษอ๋อกิติพิษนามสกุลล่ะครับ
ฮะ
นามสกุลอาร์ตอีกแล้วอาร์ตคอยเพื่อนคนต่อไปลูกอาร์ตเป็นชื่อเล่นหรือเปล่าลูก คนต่อไปหนูให้เพื่อนแล้วค่ะ หนูพูดครับ
ลืมไปแล้วอ่ะ
ลืมแล้วได้ไงลูกชื่ออะไรครับ ชื่อลืมได้ไหมลูกชื่อเราเองลืมได้ไหมคะไม่ได้ลูกชื่อเราชื่ออะไร
ฮะ พงศธรจุกระจาย
อย่าบังหน้าเพื่อนลูกอย่าบังหน้าเพื่อนเดี๋ยวหนูได้พูด
พงศธรจุกระจายครับ
ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ไม่เป็นไรส่งให้เพื่อนแล้วส่งให้เพื่อนพูด
เด็กชายกายสิทธิ์
เด็กชายอะไรนะครับ
กายสิทธิ์
อภิสิทธิ์
กายสิทธิ์
กายสิทธิ์อ๋อนามสกุลละครับ นามสกุลพยักหน้าเอาไม่เป็นไรคนต่อไป
สุทธิพงษ์จารุศิริวรรณกุล ชื่อดีวงศ์ทอสาธิทองครับ
โอ้ตัวเล็กนิดเดียวแต่พูดชัดแจ๋วเลยเก่งมากเอาคนต่อไป
เด็กชายเสกสรรครับ
เด็กชาย เสกสรรครับเอาเพื่อนต่อไป
เด็กชายวีระวัฒน์พระขันชัยครับ
ต่อไปลูก
ผมชื่อแมนเด็กชายธีรพัฒน์นุ่มจุ้ย
สุดท้าย
ผมชื่อแชมป์ครับ
ชื่อแชมป์
สอนชัยสินธุรักษ์
ชื่อแชมป์น้องพี่แม็กชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สอนชัยครับ
ศักดิ์ชัยเหมือนกันเลย อ๋อสอนชัยเหรอคะ ปรบมือให้กับตัวเองคนที่บอกทั้งชื่อและนามสกุลได้ชัดเจนนะคะเด็กๆเก่งมากวันนี้บางคน อาจจะเป็นไงคะตื่นเต้นเพราะว่ามาเรียนชั้นป.1 และก็อยู่ในห้องออกอากาศเป็นวันแรกนะคะหลายคนที่เก่งมากกล้าแสดงออกไม่เป็นไรลูกค่อยๆปรับตัวนะคะค่ะวันนี้คุณครูสาวนีมีแบบทดสอบจะทดสอบ